โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าว แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในการสร้างไปเรื่อยนั่นเองนะคะ ถามว่าวันนี้ทำไมถึงมาในภาพที่ไม่มี shader นะคะ ภาพไม่สวยอะไรอย่างนี้นะ ก็เป็นเพราะว่าบุ๋มมาใน Minecraft เวอร์ชัน1.17 นั่นเองนะคะ และบุ๋มก็อยากลองสร้างบ้านแบบที่ใช้แร่ใหม่ๆอะไรอย่างนี้ดูนะคะทุกคนก็เลยมาในเวอร์ชัน1.17 แบบไม่มี shader นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยบุ๋มขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกไปก่อนนะคะ ไปนะคะเราจะมาลองทำบ้านกันดูดีกว่า ซึ่งบ้านในวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มจะใช้เป็นของที่มาใหม่นะคะทุกคนแต่ว่าก็ยังมีความแบบของเก่าๆบางอย่างอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะขอเลือกไม้แป๊บนึงนะโอเคนี่ก็จะเป็นบล็อกขั้นต้นที่บุ๋มเลือกมานะคะทุกคนถามว่าบ้านในวันนี้นั้นจะเป็นบ้านแนวไหนยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ <laughs> รู้แค่ว่าอยากจะสร้างนะคะทุกคนออกไปยังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะ ก็เลยจะมาวางโครงบ้านไปก่อนนะคะ
3 4 5 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
บางคนบอกโอ้โหพี่มาแบบสร้างมั่วเลยเหรอต้องบอกตรงนะคะว่ารายการสร้างไปเรื่อยนี่คือไม่เคยมีการออกแบบกันมาก่อนนะคะทุกคนใช่ก็คือบุ๋มจะสร้างมั่วในคลิปนั้นเลยนะคะตอนนี้เริ่มรู้สึกเลยว่าเราทำผิดนะคะทุกคนเมื่อกี้ที่บุ๋มว่าบุ๋มทำผิดเพราะว่าบุ๋มอยากใส่เป็นแบบมีฐานแบบว่าข้างล่างบ้านอีกนิดนึงนะคะทุกคนไม่ให้มันดูแบบว่า แคบเกินไปอะไรอย่างนี้นะมาเราก็จะทำการวางมั่วๆมาก่อนขั้นแรกแล้วเราก็วางไม้นะคะทุกคนขึ้นมา1 2 3 4โอเค อันนี้ห่างกัน1 2 3 4ไม่ เอาห่างกันแค่3บล็อกพอเดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไปนะคะ1 2 3 4แล้วก็เชื่อม ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้1 2 3 4 5 6ตรงนี้ห่างกัน6บล็อกนะคะแล้วก็วางขึ้นมาเหตุผลที่คลิปนี้บุ๋มไม่ได้ทำบ้าน modern ก็เพราะว่าบุ๋มทำบ่อยแล้วนะคะทุกคนแล้วแบบกลัวทุกคนจะเบื่อกันไงก็เลยแบบอ่ะมาสร้างบ้านแนวนี้ดูบ้างดีกว่านะคะเป็นแนวแบบธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้วางยาวมา โอเคตรงนี้ก็วางยาวมาประมาณ5บล็อกนะคะแล้วก็วางไม้ขึ้น มันจะเป็นแบบนี้ด้วยโอเคก็จะกลายเป็น4บล็อกตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็ทำเหมือนกัน ตรงนี้ไม่ใช่อันนี้กำลังเถียงกับตัวเองอยู่นะคะทุกคน <laughs> อ่ะเป็นลักษณะนี้แล้วถามว่าบ้านเรามันจะมีความหน้าบ้านไหมก็ต้องมีนิดนึงนะคะ อ่ะวางเป็นไม้ขึ้นมาเลยก็ได้นะ เดี๋ยวก่อนอื่นบุ๋มต้องมาเคลียร์กับตรงนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็วางแบบนี้มาก่อนเฮ้ยทำเป็นบ้าน2ชั้นก็ได้นี่นาทุกคน ใช่ไหม ได้ ไหนๆก็มาแบบว่า สร้างมั่วแล้วนี่ค่ะทุกคนก็มั่วให้มันสุดเลยแล้วกัน <laughs> จืบ แล้วก็วางยาวมาตรงนี้ก็วางขึ้นมา ทำเป็นหลังคาแบบออกไทยๆดีไหมคะทุกคน น่าจะน่าสนใจนะจากนั้นก็วางตรงนี้เชื่อม ตรงนี้ก็นี้มาก่อน อ่าฮะ โอเคนี่ก็คือเป็นฐานบ้านไม่ใช่ฐานที่ต้องบอกว่า เป็นโครงแบบคร่าวๆของเรานะคะต่อไปบุ๋มจะมาลองทำหลังคาแบบที่บุ๋มคิดมานะคะมันจะออกหน้าตาคล้ายๆกับทรงไทยนิดนึงนะคะทุกคนแต่ก็เดี๋ยวดูกันไปก่อนนะมันจะคล้ายขนาดไหนนะ <laughs> หรือว่าจะเป็นทรงไทยเลยก็ไม่แน่นะเดี๋ยวบุ๋มไม่ได้ตั้งใจจะทำทรงไทยนะทุกคนนะ ต้องเข้าใจกันไว้ด้วยเดี๋ยวดูก่อนอ้าวนี่สูงเกินไปปะเนี่ย แค่นี้ก็พอ โอเคประมาณนี้ แล้วก็วางแบบนี้ จากนั้นก็วางนี้นะคะ ไปจนถึงข้างตรงข้างหลังแล้วเราก็ทำเหมือนกัน ปึ๊บ ปึ๊บโอเคได้หลังคาบ้านมาแบบนี้นะคะแล้วก็วางมารอบๆฝั่งนี้ด้วยวางบล็อกวางบล็อก บันได บันได ที่จริงถ้าวางสูงกว่านั้นก็ได้นะทุกคนแต่ว่า <laughs> มันจะดูสูงกว่าฝั่งนั้นไปไหมนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะบุ๋มต้องลองก่อนนะคะ ก็คือวางเชื่อมแบบนี้มาก่อน ก็วางมาตรงนี้อ่ะฮะ แล้วก็ตรงนี้ คิดว่าน่าจะเป็นบันไดกับหัวดีกว่านะคะ โอเคจากนั้นเราก็จะใช้บล็อกนี่ค่ะทุกคนบล็อก copper นะ แบบนี้ ก็วางบันได ชึบ คือแบบมันจะออกบ้านแนว dark ๆนิดนึงยังไงก็ไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> เรารู้สึกได้ แล้วก็วางกับทุกด้านเลยนะคะ โอเคและนี่ก็คือหน้าตาบ้านที่ดูสะพรึงนิดนึงนะคะทุกคนใช่ <laughs> มีนิดนึงแหละสะพรึงเยอะเลยฝนตกบ่อยมากทุกคนแถวนี้ ตรงนี้ต้องใส่อะไรสักอย่างให้มันดูดีขึ้นนะ ถามว่าใส่ทำไมนะหรอทุกคนเดี๋ยวก็รู้นะ ก็คือ ตรงนี้วางมาแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมวางบันไดนะคะบันไดทั่วไปเลยนะคะทุกคน นี่ แล้วก็ อยู่นะตรงนี้เราสามารถ ใส่อะไร something นะคะ ก็คือเดี๋ยววางเป็นไม้ก็ได้อะแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่เป็นรั้วดีกว่าเอาเป็นรั้วของไม้สปรูซนะคะจะได้สีตัดกันหน่อย แบบนี้เลย โอเคก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วตรงนี้ทุกคนถามว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราขอวางก่อนนะคะ มันก็น่าจะเป็นลักษณะนี้แล้วตรงนี้ก็ วางเป็นต้นอันนี้ค่ะทุกคนนี่สิ่งที่มาใหม่แล้วก็อย่าลืมใช้แต่ว่า เอาจริงๆเป็นต้นไม้ที่น่ารักกว่านะคะ นี่ เป็นไงน้องมีความเบลๆขึ้นนะคะทุกคน <laughs> จริง เอาไว้อย่างนี้ก็ได้หรือว่าเราจะ เดี๋ยวนะขอลองหน่อย ชึบชึบชึบ เอามาโอ้มันปลูกบนนี่ไม่ได้ทุกคน เศร้าจัง แบบนี้แทนก็น่าจะได้อยู่นะคะ แล้วก็ใส่เป็นแท็บดอ นี่ โอ้โหนี่มันบ้านอะไรกันเนี่ยแล้วก็อย่าลืมทำทางขึ้นนะคะทุกคนบุ๋มก็จะขอใช้เป็น stone brick เนี่ย ขึ้นแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็มีรูว่าตรงนี้นิดหน่อยอะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ปิดนะคะทุกคนด้วย บล็อกไม้ขาว อือฮึข้างในนี้ก็ด้วย โอเคอันนั้นก็ทำประตูค่ะ ก็ใส่บันไดอะฮะแล้วก็ตรงนี้ ชึบ ปึ๊บปึ๊บอือฮึ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3ชึบชึบ อยู่นะ แล้วข้างบนบุ๋มอยากให้มันดู เป็นข้างบนมากกว่านี้ก็คือเดี๋ยววางพื้นก่อนขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ขอวางเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็น ประตูเนาะแล้วก็ตรงนี้อ่ะวางแบบนี้ ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวนะ วางตรงกลางนะคะ แล้วก็อย่าลืม บันไดบันได บันไดกับหัวโอเคอุ้ยฝั่งนี้ลืม แป๊บนึงบุ๋มขอแก้ตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยว ตรงนี้ข้างบนปิดตรงนี้มา ฮะ ตรงนี้ก็ปิดมาเลยเหลือแค่2บล็อกก็พอนะคะ แล้วเราก็อย่าลืมใส่ตรงนี้ตรงนี้ เพื่อความสบายใจนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมฝั่งนี้โอ้โหเดี๋ยวนะมันดูเหลื่อมล้ำโอเค วางแค่ตรงกลางก็พอ ดูว่าใครรู้สึกว่ามันไม่สวยเราก็สามารถเปลี่ยนสีบล็อกรอบๆนะคะทุกคนให้มันดู มีอะไรมากขึ้นได้นะ นี่บุ๋มขอลองก่อนคนแรก ฝั่งนี้มันจะกว้างมากๆเลยอ่ะทุกคนเราใช้เป็นไม้ดีไหม เอ้าแบบนี้โอเค ก็ว่าอยู่นะบุ๋มลังเลอะไร แล้วก็อย่าลืมที่จะวางบันได อ่ะแต่ว่าตอนนี้ขอสูงๆนิดนึง ขอเป็นแบบสัก2บล็อกอะไรเงี้ย ชึบ นี่ก็วางสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็วางเชื่อม แล้วตรงนี้มันยังดูแปลกๆอยู่เลยที่จริงมันต้องเป็นสแลบนะคะ โอเคแล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะเป็น1บล็อก <laughs> น้องอาจจะดูไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะคะทุกคน เฮ้ยหรือว่าคิดออกแหละ แล้วก็เป็นบันไดไง เดี๋ยวนะ ชึบ ตรงนี้มันจะดูไม่น่ารักเท่าไหร่ โอเค ก็คิดว่าได้แหละทุกคนแต่ว่ามันแปลกๆนิดนึงเท่านั้นเอง แล้วก็ ข้างบนตรงนี้ก็วางปิดไปก่อนนะคะ ปิดมาแบบนี้แล้วเราก็ อาจจะตกแต่งด้วยการใส่บล็อกอะไร something เข้าไปบุ๋มจะใส่เป็นบล็อกเข้าไปตรงนี้ฮะ สัก3บล็อกไปเลยแล้วก็ใส่ trapdoor อีกทีนึงค่ะทุกคน <laughs> แปลกๆแหละแต่ก็ได้แหละทุกคนถ้าเราคิดว่ามันได้มันก็ต้องได้นะ โอเค มาตกแต่งกันต่อ ตรงนี้2บล็อก แล้วก็ต้องมีอะไรข้างล่างนิดนึงนะคะ ซึ่งเราก็จะขอใช้เป็นแบบนี้เอาเป็นหินแบบนี้ดีกว่านะคะ ฮะ สิ่งนี้แล้วก็จะมาวางตรงนี้ เป็นดอกไม้อะไรอย่างนี้แล้วก็วางกลับหัวตรงนี้ไว้ แล้วข้างบนตรงนี้ก็เดี๋ยว ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นแล้วกันโอ้โห creeper ดีนะไม่เล่นในชีวิตรอดเนี่ย <laughs> ไม่งั้นบ้านพังอีกแน่ๆเลย ตรงนี้ก็ปิดมาให้เรียบร้อยนะคะ ปึ๊บ ทำไมถึงชอบมาทักทายบ่อยๆเนี่ยฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ก็ถือว่าได้อยู่นะไม่แย่เท่าไหร่มั้ง แล้วก็ข้างบนใช่ไหม เราก็จะวางแบบนี้ค่ะ วางทั้งหมดก่อน แล้วก็ตรงนี้บุ๋มรู้สึกว่ามันแบบเวอร์วังไปหน่อยขอ ใช้พื้นที่นี้ทำเหมือนฝ้าหลุมอะไรสักอย่างทางบุ๋มนะคะ มันจะได้รู้สึกแบบว่าเฮ้ย ดูไม่ได้เยอะขนาดนั้น หรือว่าจะทำเป็นห้องเก็บของก็ได้เนาะแล้วแต่ความชอบนะคะแต่ว่าเราไม่ทำเป็นห้องเก็บของเพราะว่าเรา ขี้เกียจนะคะ <laughs> โอเค ใส่ไฟไปตรงกลางก็ยังได้อยู่ตรงนี้ก็วางให้มันสุดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นลงไง เอ๊ะตรงนี้ไม่ต้องวางก็ได้มั้งมันดูเกะกะไปนิดนึง ห้องนี้ก็ปิดตรงนี้ขึ้นไปให้สุดเหมือนกันโอเคแบบนี้น่าจะ work กว่า ก็ปัก glowstone ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะต่อไปก็คือใส่ทางขึ้นลงก็เป็นบันไดทั่วไปเลยค่ะทุกคนเพราะว่าบ้านเรามันหลังไม่ได้ใหญ่มากนะ นี่ใส่2อันไปเลยก็ยังได้ แต่มันดูเวอร์วังไปใช่ไหมบุ๋มว่าใส่อันเดียวก็ได้กันนะ <laughs> ตรงนี้ก็กั้นเป็นเหมือนอีกห้องนึงไว้นะคะ นี่แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นมาให้สุดเลยก็ได้ โอเค ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วต่อไป ทำยังไงต่อดีกับชีวิตเรา เฮ้ย ตรงนี้มันผิดพลาดเนี่ย ที่จริงมันต้อง วางนี้มาก่อน แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ ตรงนี้ก็เชื่อมกัน ตรงนี้ก็คือไม่เกี่ยว โอเค ก็น่าดูขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวใส่เป็นประตูค่ะ ประตูไม่ขาวไปเลย นี่ แล้วก็ตรงนี้ ประตู แล้วก็อย่าลืมใส่กระจกนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ชุบ ก็ตรงนี้2บล็อก ตรงนี้1 1 แล้วก็2ก็ไม่ได้สวยงามมากนะคะทุกคน มันดูแปลกๆด้วยซ้ำ <laughs> เนาะทุกคนว่าไหม ก็ใส่กระจกให้มัน ดูมีอะไรมากขึ้นไปอีกนะคะ ตรงนี้ตรงกลางบุ๋มว่าใส่เป็น glowstone ได้อีกนะ เดี๋ยวลองดูแล้วก็ใส่เป็นบล็อกอะไรสักอย่าง เป็น อันนี้แล้วกัน มันน่าจะเข้ามากกว่านะคะ หรือว่าเราจะวาง glowstone ข้างใน แล้วปิดแบบนี้ โอ้ ดูดีกว่าตั้งเยอะแฮะ ขอทำฝั่งนี้ด้วยแล้วกัน เป็นแบบนี้ ขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าบุ๋มจะวางอะไรออกมาอีกนิดนึง มันจะดูเกะกะไหม นั่นก็คือสิ่งนี้แน่นอนนะคะทุกคน บางคนถามพี่บุ๋มทำไมไม่เอาไปสร้างในแข่งสร้างบ้านอะไรอย่างนี้ ก็เพราะว่ารู้สึกว่า <laughs> อยากจะทำในคลิปนี้มากกว่านะคะ คือบุ๋มอยากจะ ลองเล่นอะไรหน่อย ไม่ใช่หรอกคิดบ้านไม่ออกด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำสอนสร้างบ้านนะ คนเรามันก็ต้องตันกันบ้างนะคะทุกคน โอเค ถ้ามันจะเหลืออะไรคงจะเหลือแค่บุ๋มรู้สึกว่ามันควรจะ ดูดีได้กว่านี้แบบนี้นะคะ เฮ้ย ได้อยู่ แล้วทางตรงนี้เราก็ทำให้มันเรียบร้อยซะ ก็คือใส่เป็นสโตนนะคะทุกคน ใส่สโตนมา ให้น้องดูมีอะไร เดี๋ยวบุ๋มขอเวลาตกแต่งบ้านสักครู่แล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
2,000 years later.
โอเคค่ะทุกคนตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านของเรานะคะทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปดูกันเลยดีกว่า นี่เลยเดินเข้ามานะคะทุกคนก็จะเจอกับห้องครัวก่อนเลย นี่บุ๋มก็เอาเทียนมาตกแต่งด้วยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นทั่วไปนะคะทุกคน นี่ก็บุ๋มก็คิดไม่ค่อยออกอะค่ะทุกคนก็เลยตกแต่งแบบมั่วๆไปนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นข้างบนบ้านนะคะ ทุกคนขึ้นมาก็จะเจอกับสิ่งนี้นะคะคริสตัลบุ๋มชอบมากเลยก็เลยมาตกแต่งด้วยนะ แล้วก็จะมีที่แบบว่า item frame เรืองแสงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีชุดเกราะฝั่งนี้ พร้อมกับกระจกแบบใหม่นะคะ ทุกคนนี่เลยบุ๋มเอามาทำเป็นที่กั้นห้องนอนนั่นเองนะ ก็จะเป็นห้องนอนของเราแบบนี้เลย เดี๋ยวขอใส่รูปภาพเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะคะ โอเคเป็นรูปนี้แล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับห้องนอนของเรานะ ต่อไปก็จะเป็นข้างนอกตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากเช่นเคยนะคะ ก็มีแค่เก้าอี้ตัวหนึ่งนั่นเองนะ โอเค โดยคร่าวๆบ้านของเราก็จะประมาณนี้ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยบุ๋มได้ทำการใส่เป็นพวกแถบดอเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ทุกคนให้มันดูแบบ มีอะไรมากขึ้นในบ้านเราอย่างนี้นะคะ ทุกคน อุ๊ย อันนี้หายไปไหนอันนึง อุ๊ยเดี๋ยวนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ